ทำไมตื่นเช้าจังเลยเนี่ยเดี๋ยวก็มาง่วงอีกเดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแล้วกันนะเราเล่นให้เสร็จก่อนดีกว่าโอเคไหม พี่กองหนูตื่นตั้งนานแล้ว
ตะกี้ น้องบูพูดกับใครอะคะ
ก็พูดกับพี่ตุ๊กตาไงคะ
โอ้ย น้องบูอะเล่นเลอะเทอะอีกแล้วอะค่ะ
หนูบอกว่าหนูเปล่าค่ะ
เอาอะไรกันคะเนี่ยดูดิเนี่ย พี่กองต้องคอยมาเก็บให้ตลอดเลยอะค่ะ โหสิ เราเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปถวายวัดดีไหมคะ
ไม่ พี่ตุ๊กตาเขาโกรธแล้วนะบอกแล้วว่าเขาไม่ชอบอยู่ในตู้
เออ แต่นี่เป็นคำสั่งของคุณแม่นะคะ เป็นเด็กดีต้องเชื่อฟังคุณแม่เนาะไม่ใช่เชื่อฟังตุ๊กตาค่ะ
พี่ตุ๊กตาเขาไม่ชอบพี่กอง แล้วคุณแม่
น้องบูหรือเปล่าอะคะที่ไม่ชอบอะ เอา ตุ๊กตาให้พี่กองเนาะ ทำไมแขนตุ๊กตานี่มันแขนเด็ก
พี่กอง พี่ตุ๊กตาเขาเจ็บนะเขายิ่งไม่สบายอยู่ด้วย
เจ็บได้ไงอะคะ เป็นแค่ตุ๊กตาค่ะ
โอ้โอเจ็บไหม ไปเอายาหมองมาเดี๋ยวนี้เร็วๆสิ อืมไม่ต้องร้องไห้นะ
ตัวก็นิ่มหัวก็โน ตุ๊กตาอะไรวะหัวโนได้ อะไรเนี่ย อย่ามองอย่ามอง จริงเหรอเนี่ย ตั้งสติ ไม่อยากเข้าไปเลย
เจ็บไหมเดี๋ยวทายาหมองก็หาย
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูทาให้เองค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่กองทาเองเนาะเผื่อว่าน้องบูจะเผลอมือไปขยี้ตาค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะแสบเนาะ น้องบูไปล้างหน้าเถอะค่ะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าพี่กองอย่าทาแรงนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาเขาเจ็บ
พี่กองไม่กล้าหรอกค่ะ เฮ้ย อย่าโกรธฉันนะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อย่าทำตัวนุ่มนิ่มนะ เป็นตุ๊กตาก็ต้องทำตัวเหมือนตุ๊กตาเนาะ โอ้ยพ่อแม่ โอ้ยอยู่ซื่อกับร้อนมื่นตาเนาะ โอ้ยยานยานยาน ตาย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  ทายาเสร็จแล้วเนาะ ไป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  เออ